สวัสดีครับด้วยครับทุกคนนะครับนี่ผมจะมาแจก ตู้บจพปนะ หรือรถจัดเฉพาะนั่นเอง นี่ตู้แรกเป็น จัด เฉพาะหมายเลขสองสามหนึ่งหรือผมอะจะมาแจกบจพปสามคัน ส่วนไอหนึ่งหนึ่งกับ หนึ่งสามหนึ่งจะแจกไว้ที่หลังนะ แจกนี่สามคันไปก่อน ส่วนรถคันอื่นแจกมันวันวันพรุ่งนี้นะ เออ นี่แจกต่อไป เดี๋ยวพอบจพปหมายเลขสองสี่หนึ่ง เอง นี่ดูอลังการมาก แล้วก็คันนี้ด้วยบจพปหมายเลขสองสองหนึ่ง นี่ นี่ไงบจพหมายเลขสองสองหนึ่งอันนี้ผมจะมาแจกนะ เออ มาดูกันเลย นี่ตรงนี้ผมจะมาแจกนะนี่ก็มีแค่นี้แหละ ส่วนสามคันนะตอนนี้ก็จบที่นะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเรามึงนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย นี่ อย่าเท่ๆหน่อยดิ ยิ้มเท่ๆเออ นี่อย่างนี้เลย